มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จับตาว่าที่สว.สำรอง รอเสียบเก้าอี้ หมอเกศกมลโปรไฟล์ไม่ธรรมดา 18 กรกฎาคมจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้รับคำร้องคุณสมบัติของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยหรือว่าหมอเกศ สมาชิกวุฒิสภากลุ่มที่ 19 กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบอาชีพอิสระในเรื่องประวัติการศึกษาที่ระบุว่าเป็นศาสตราจารย์จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ในใบเอกสารแนะนำตัวสมาชิกวุฒิสภา อาจเข้าข่ายเป็นการกระทำหลอกลวงจูงใจ ให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดในคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ หรือชื่อเสียงเกียรติคุณ เพื่อให้ผู้สมัครหรือผู้ที่มีสิทธิ์เลือกลงคะแนนให้แก่ตน ตามมาตรา 77 วงเล็บ 4 แห่งพระราชบัญญัติ ประกอบด้วยรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 หรือไม่ หากพบว่ามีความผิดจริงจะต้องระวางโทษจำคุก 1-10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปี ดังนั้นหากสุดท้ายจะต้องไปถึงขั้นที่ต้องดำเนินการตามกฎหมายดังกล่าว จะส่งผลให้ต้องเลื่อนรายชื่อสำรองลำดับที่ 1 ขึ้นมาแทน ซึ่งจากการตรวจสอบบัญชีรายชื่อสำรองกลุ่ม 19 พบว่าลำดับที่ 1 คือ นายณัชพงษ์ วงศ์มุลาลี และจากการตรวจสอบข้อมูลทางแอปพลิเคชัน ซึ่งบันทึกข้อมูลของนายณัชพงศ์จากจังหวัดมหาสารคามว่ามีอายุ 56 ปี ระบุอาชีพว่าค้าขาย ประวัติการศึกษาจบปริญญาตรี และการศึกษาบัณฑิต กสบ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม และจบการศึกษาระดับปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต รปม มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นอกจากนี้ระบุประวัติการทำงานว่านายณัชพงษ์แจ้งว่าเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกต 2 ผู้สถาปนา ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว มีประสบการณ์กว่า 30 ปี เคยศึกษาดูงานต่างประเทศกว่า 10 ประเทศทั่วโลก และเคยเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค สภาผู้แทนราษฎร ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้ช่วยและปฏิบัติงานของสมาชิกรัฐสภารุ่นที่ 8 จากสถาบันพระปกเกล้า เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2564 จับตาว่าที่สว.สำรอง รอเสียบเก้าอี้หมอเกศกมลโปรไฟล์ไม่ธรรมดา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ